นอนเสียที นอนเสียทีคนรักพี่จริงใจ เมื่อวันใหม่จะได้ร่วมแรงแข่งขัน นอนนุนตักสายรักสายสัมพันธ์สู้มาด้วยกัน ลำบากยากจนเหนื่อยขาพี่ไม่พัก ที่รักยาชะงอน หนุนถักใจคนจนหนุนตักชายจนจนแต่ก็ทนสู้เพื่อนาง จงฟังบางผู้ศพบางบางพี่เบาด้วยสัตว์สื่อจับมือแน่นแน่นแฟนสู่หักลายเป่าแม่นอายขันแม่นเคยผ่านสิหันใจแทนแค่คิงปกป้องนอนสาน้องไว้วันบ่ผ่านหานิท่านเรื่องเขามาเว้าสู่ฟัง เมื่อครั้งองค์พระรามเวียนตามจากพาลาติดตามนางสีดาในดงป่าทรมานหนังสือที่เคยเรียนรามเกียรติ์ที่กล่าวค้านรักแท้ไข้ทนทานจนพบผ่านกันสนใจ แต่ก่อนนั้นต้นขามดูสวยงามมีใบใหญ่พระรามพักกลางไผ่ใต้ลมไม้ต้นนั้นเลยสีดาสุดที่รักนอนหนุนตักจนนั่งเฉยลาตีจนร่วงเลยถึงฟ้าสางสว่างนานรักมากคืออยู่ผมรักมากคือลูกผมเห็นนางตรมยิงสงสารเห็นว่าอาจนอนนานๆจะปลูกนางไว้เก่งใจจึงแผงซ้อนยิงขึ้นฟ้าบนเมฆามีเมฆไหลเป็นฝนลงทันใดตกผ่าใบมาขามพุน เป็นข้าวผุนใบคำเศร้าใหญ่เป็นข้าวผุนใบคำเศร้าใหญ่เหลือใบหน่อยหน่อยผู้เดียวนี่ต่อมาเสือบอลลาไอวานิทานเสือบอลลาไอวานิทานหักเจ้าปันอกน้ำหักสีด้าหน่อยลมหนาจ้อยเด็กมาสุดคมพีสิพื้อผ่าต้มให้นอนได้อิ่มตา นอนนอนนอนน้องเอ๋ยอย่าได้อาวรณ์อย่าออดอ้อนอย่างอนให้มีปัญหา สู้เถิดน้องพระพรหมท่านสร้างเรามาคู่บุญนำพาชาติหน้าก็ไม่ห่างกัน สวรรค์มันมีในที่หัวใจข่อยเจ้าทั้งคู่บุญคำบุญสู้บุญบ่ขาดใด คงได้ห่วมคะนี้หักเจ้าเดจังแม่นแพงเจ้าหลายนอนสบายหลับตาสนองอย่ามองหัวใจหากมี อาย เออ คืนในเดือนงามพระที่ยามเสียงลมสงัด เมฆไม้บังจันทร์พี่ได้มองทนันจันจ๋าเสียใจถึงได้เดินจรจัดถึงในปั๊มวันว่าให้จันเสียคน จันจ้ากลับบ้านนาเถิดน้อง พี่ยังมองว่าจันมีเหตุผล ใครเขาชังพี่ยังอยู่ทั้งคนป่านนี้น้ำตาหล่นอยู่ที่ไหนนอจันเมฆากันบ่เห็นดวงจันทร์ยามฟ้าฝนเงาเห็นจันโศกเศร้าคือเจ้านางซึมแตกตึมตึมละคนเหยียดคนยามแตกตึมตึมคนเหยียดคนยามคนปาน้ำสาวจันทร์สร้างสาลงเลวแนวคนเบาในการงานบ่เอาเบาจนน้ำไหลยาผู้เสียเหม็นเจ้าจันไม่พิคิดนำ ช้ำมาเราใส่ ช้ำมาเท่าไหร่ พี่เห็นใจจันจ้าสงสารเธอ คนชอบปากมากเพอเจอหาว่าเธอไฟสูงเกินตัว พูดกับใครบอกว่าเราบริสุทธิ์ บอกเลยนูดให้เขาเชื่อทูลหัว ขอให้เรามั่นใจในตัวใครว่าชั่วเทพเจ้ามองเห็น เป็นไปได้แต่องค์สัมมาพยังเบายังบาภาษาเฮาโลกไตไผสิขึ้นยันงำสุขทุกซ้ำย่อยกสรรเสริญบ่เกินกันเลยเป็นคู่นินทาเฮ้ เฝ้าชะแงคอยทางน้องจันจ้า หากกลับมาหนุ่มนาจะรับขวัญ มายอแสงสัตว์ส่องเป็นสีนวลให้พี่ชวนพี่ชื่นขึ้นอารมณ์ ลืมเถิดนะความเก่าที่เศร้าจิต อย่าไปชิดให้ใจต้องเขินคม ฟังข่าวร้ายน้องจากหน้าพี่ระบม หมดหน้าลมหน้าร้อนฝนจะมา ขาดจันเหมือนพี่อยู่โลกมืดเจือนเชือดแม้แต่นอนยังภาวะ คืนไหนเห็นน้ำฝนล้นชายคา เงยหน้ามองจันมันเพียงเงาซาอย่างแต่คำคนเบาซาอย่างเป็นคำคนเบาตามเทียนเขาคดปากเจ้าวงคนอย่างพี่คิดถึงอยู่เรื่อยจันเอ๋ยเจ้าอยู่ใส่เจ้ามาไกลหนุ่มนะว่าเวหกสิเพสิตายแล้วสิตายแล้ว